ค่ะ เรามาดูน้องเลิฟอ่านตัวเลขหลักหมื่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องเลิฟอ่านยังไม่ค่อยคล่อง สำเนียงยังไม่ค่อยดี เพราะว่าหม่าม้าเพิ่งสอนน้องนะคะหม่าม้าเพิ่งสอนน้องเลิฟเมื่อวาน อ่ะน้องเลิฟลองมาอ่านดูนะคะลูก อ่ะเริ่มเลยลูก
Thirty-four thousand one hundred fifty.
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
Twenty-six thousand two hundred sixty-one.
ค่ะ
Forty-four thousand three hundred eighty-two.
เก่งค่ะ
Nineteen thousand two hundred forty-three.
เก่งค่ะ บรรทัดสุดท้าย
Sixty-three thousand twenty-six.
เก่งมากค่ะ